โอ้ บักไงครับดูนี่ อ่ะหมานครับหมานหมานได้ตัวนี้ก็ถือว่าหมานเลยครับ ได้การได้การ ไป ดูสิ ไงครับ โอ้ ใหญ่ใหญ่ว่ามันงูเหลี่ยมน้อย ไป <laughs> มาแล้วครับ นะตัวงามครับตัวงาม หมานอยู่ โอ้ ครับผมกะ ครับผมสวัสดีพี่น้องครับผมชาว YouTube ทุกคนครับผม เจอกันอีกเหมือนเดิมครับผมมือนี้ช่องอินไซด์ไทบ้านครับผม นี่ครับ ก็ต้องสืบนะครับตุ่มดักปลาไหลครับผม มือนี้พามาออกหมายคือเก่าครับผม เนาะช่วงนี้ก็โอ้ ช่วงนี้ก็ น้ำไหลครับพี่น้อง น้ำไหลบักคักเลย นะครับ เดี๋ยว สิลองเบิ่งหมายก่อนครับว่า น่าจะใส่ในหน้านะครับเพราะว่าปลาไหลน่าจะอยู่ออกออกไปในหน้าออกไปในหน้าอัน พวกที่น้ำมันหล่นออกจากสาครับ แต่สาใดอันน้ำบ่ค่อยหล่นออกผมก็น่าจะใส่น้ำสาครับผม เนาะ เอา เอาเบิ่งเหยื่อมือนี้ครับผม นี่ครับเหยื่อ เหยื่อของเราครับ โอ้ย นี่ครับ เป็นเหยื่อเขียดด้วยครับผมพี่น้องครับ นะลวกแล้วเรียบร้อยครับผม นะครับ สิลองเบิ่งครับเป็นคลิปแรกครับที่ใส่เหยื่อเขียดนะครับเขียดลวกนะครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับ เนาะ เดี๋ยวใส่จาก หลังละ สองสามตัวนะครับผมสองสามตัวนะครับ เพราะว่า มื้อนี้เอามาเก่าหลังครับผมพอดีกับเขียดนั่นแหละเหยื่อมีสำนีครับผม เดี๋ยวจังไดไปเบิ่งนะครับ ใส่วิธีการใส่น้ำกันครับผมเหยื่อเขียด ไป เนาะครับผมพี่น้อง หลังแรกใส่วันนี้แล้วครับ เหยียบเบิ่งแล้ว ใส่นี่แหละครับ เดี๋ยวเก็บเก็บหมองก่อนครับ เป็น เป็นทางครับสระ มาหาหน้าครับผม ก็ คิดว่าปลาไหลมันสิวนอยู่แถวนี้ครับ โอ้ยอะไร ตั้งไว้แบบนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมเขียดเท่า นี่ครับ เดี๋ยวเขียดผมสิบีเอ บีทองออกยังไงครับผมลวกมาแล้ว นี่ครับให้เป็นสิครับ ให้มันได้กินเนาะ ลงไปเลยครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้หน่อยก็ต้องบี เอาใส่สามตัวครับลังนี่ นี่ตัวหน่อยสองตัว แตงหนาง่าดีๆครับผม นะ ลอยครับ ลอยลอย อืม จานอย่างเดียวครับ จานคุณ เอา ครับ เดี๋ยวจังใด ผมสิใส่ไว้จักสองคืนครับผม <laughs> อันตรายเติบครับใส่ไว้สองคืนนี่ อย่าหายครับ <laughs> เอา โอเคครับผม ไป โอ้ เอาครับผม ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจังใดก็มารอลุ้น ยามน้ำกันครับผมมื้อเช้าเนาะว่าจะเป็นจังไดครับผมเหยื่อเขียดเนาะ เจอกันมื้อครับผม ครับผมขอสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับผม เวลาที่เราจะเก็บตุ่มนะครับ หลังจาก ใส่ไปสองมือครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับว่าเหยื่อเขียดเฮาสิทำงานบ่นะครับ ไม้ที่ผมใส่ก็สิ น้ำสะแน่ครับผมแล้วก็น้ำหน้าแน่นะครับ เอาหลังแรกครับผมอยู่ใกล้ถนนนะครับเดี๋ยว สิบ่ได้กิน <laughs> เดี๋ยวจะมีคนมายกก่อนครับผมหลังแรกเอาตรงนี้ละเป็นหลังสุดท้ายที่ผมใส่แล้วครับ เป็นสระของผมเอง อ่ะ เอา เบิ่งครับผมหลังนี้ เบาๆเบาๆ หลังแรกครับ ว่างครับ เนี่ยเขียดเนาะ เงียหน่อยผมแล้วว่าสองตัวครับผม เบิ่ง อันนี้มันล่ะ <laughs> ฮะ เดี๋ยวเบิ่งรุ่น หลังต่อไปครับผม ครับผมพี่น้องครับ สารนี่ก็ใส่ไว้ สองหลังครับ หลังนั้นหลังหนึ่งครับ แล้วอยู่นี่นะครับ ฮะ ลุ้นเบิ่งครับผมใส่ไปสองมือ อย่างอย่างเดียวคือหายครับ <laughs> โอ้ ดูไหมครับหลังสองแล้ว ลุ่มๆครับ โอ้บลมว่าไม่ลม เออ โอ้มีครับนี่หลังนี้มี อืม สวยครับ ใช้ดีอยู่ เหยื่อเขียดเราเละเลย นี่ครับ นี่ อ่ะ หมานมาแล้วครับผม อ่ะวางไว้นี่ก่อน ไปเบิ่งอีกหลังนึงครับผม อีกหลังนึงอยู่พุ่นครับ ไปเดี๋ยวยางไปครับ ครับผมก็นี่แหละครับที่ผมบอก น้ำมัน หล่นมาหน้าครับผมผมก็ใส่กึ่งแบบ เอ่อ น้ำหน้าแน่น้ำสาแน่ครับคิดว่ามันเป็นทางผ่านเนาะนี่อันนี้ก็หน้าครับเบิ่งเลึกครับ เอาตั้งกล้องก่อนครับ มาครับหลังสามแล้ว มาลุ้นเบิ่งครับน้ำเลิกเติบได้ครับเนี่ย ผูกมาใส่ครับ นี่ได้ครับ หนักบ่ โอ้มีอยู่ครับ หลังสามก็มี ได้ผลครับเหยื่อเขียดครับลองครั้งแรก เละเลยเหยื่อเขา โอ้โอ้โอ้น้ำน้ำเลิก นี่ครับ เห็นบ่ มีอยู่หลังสามครับ ใส่รุ่นๆเดียวกันครับผม ก็จะเปิดแฟลช เดี๋ยวไปฉายมานำ <laughs> อยู่รถพุ่นนะ อ่ะครับ มามาอีกแล้วหนึ่งตัว สองหลังสามแต้ม ไปไปต่อกันครับผม ไปไปเกาหลังเนาะ ครับผมมาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม เบิ่งว่าสิอยู่วะตุ่มเฮา ใกล้ถนนโพดครับหลังนี้ นี่ครับใส่ไว้นี่ครับตอนแรกสิใส่ฝั่งบุญ เห็นมันห้อยแบบเหมือน หญ้าตายหลายโพดครับก็เลยใส่หม้องนี้ นี่ครับ เห็นบ่เอียงเอียง จากคนยกมือยังได้หรอครับเอา วางกล่องก่อนครับ มาครับผม ไหนเนาะนี่ เอียง เปล่าครับหลังนี้ โอ้โหคนเอาไปคือจังได คือจังได มันเอียงเอง วางบดีบ่ อ่ะบ่เป็นหยังครับหลังนี้ เบิ่งหลังต่อไปครับ ผมอีกหลังหนึ่ง สระหน่วยนั่นครับหนึ่งหลัง ไปขออนุญาตย่างไปก่อนครับ บรรยากาศครับผม เขาก็ เริ่มงามครับ ขี่ตะเวนกำลังขึ้น ไปครับ ครับ <coughs> เบื้องหลังนี่อยู่ประตุ่มอ่ะ ใช่ปะ อยู่อยู่ครับ โอ้ บักไงครับนี่ เหยื่อเขียดทำงานครับผม <laughs> ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ บักสองนิ้วนะครับ <laughs> อู้แต่เห็นอันตัวจริงเนาะใหญ่อยู่ครับคดคุหรูแต่ว่าบ่ยาวครับ <laughs> ใหญ่เลยครับนี่ บาดเหยื่อเขียดครับเหยื่อเขียด สุดยอด อ่ะหมานครับหมานหมานได้ตัวนี้ก็ถือว่าหมานเลยครับ ได้การได้การ ไป ดูดิ ใหญ่ครับโอ้ ใหญ่ใหญ่ว่ามันงูเหลี่ยมน้อย ไป <laughs> มาแล้วครับ เบิ่งหลังต่อไปครับผม มาแล้วมาแล้ว มามาลุยอีกหลังนึงครับ เอ้ยต้องคือเอียงเอียงเดี๋ยว คือบ่ ดิน ใส่บ่ดัน ว้าว นี่ เข้าแล้วครับหลังไหม <laughs> ใส่กิ๊ก เหยื่อเขียดทำงาน เดี๋ยวเป็นสาครับผมเหลือห้อยต่อไปหน้าคือคือกันครับ ใส่ไว้ นะตัวงามครับตัวงามหมานอยู่หมานอยู่ ไป ไปดูหลังต่อไปครับ เออฮึบ ครับผมมาเบิ่งหลังที่ผมใส่เบิ่งครับ คือบ่ <laughs> เอาหญ้าปิดอย่างดีเบิ่งกระจายออกเบิดเอาตั้งกล้องก่อนครับ มา เบิ่งครับมาเบิ่ง เหยื่อเขียดทำงานหลายหลังแล้วครับมาเบิ่งหลังนี่ โอ้หนักหนัก ตัวบ่ หนักน้ำครับ <laughs> บ่เขาเลยครับบ่หลังรีวิวเหงื่อเละหมดเลย เอ้า บ่เขาครับหลังนี่หลังรีวิว ไป อีกสองหลังครับไป หลังนี้ไม่เข้า งาไงครับ โอ้ย ไปไปอยู่พุ่นละครับสองหลัง มาครับมาเบิ้งหลังที่ ใส่เบิ้งครับหลังที่รีวิวใส่เบิ้ง เป็นยังไงหลังเนี่ย นี่ครับห้อยต่อสะ หน้า ใส่เดาๆไปครับ มาเบิ้งกันครับผม โอ้ คือไหมคือไหม เนี่ยลอย เนี่ยโอ้ย ว่าเข่าครับ หลังรีวิวว่าเขาเลยครับ ไปเหลืออีกหลังนึงครับผมอยู่ในสระ <coughs> ไปใส่ไว้ข้างฟังคุณครับ ต้องลงไปเอา <coughs> มา รุ่นหลังสุดท้ายครับโอ้ลึกครับ เปียกมันยอด บ่เปียกก็บ่ได้ กิน มือตื้อๆเลย <laughs> เอาออกกันครับ แต้มบ่เนี่ย ว้าย เมียหายเบิด อะไรก็บ่มี เอาครับผม ไป ได้ซัมบาแล้วครับผม ครับ ไป สรุปผลงานครับผมพี่น้อง เอาครับผมพี่น้องครับก็ มาสรุปผลงานครับผม เอามาทั้งหมดเก้าหลังครับผม กับเขาสี่หลังครับผมเขาหลังละตัว มีตัวใดเขาสองเขาสามครับเขาอ่าหลังละตัวครับผม แต่ว่ามีที่เด็ดครับมีตัวใหญ่อยู่นะครับแต่ถือว่า อ่า ดีอยู่ครับเหยื่อเขียดนะครับขันไซหลายก็นี่ก็น่าจะกินดีครับผมเดี๋ยว อาจจะหาไม้ไม้ใส่ครับหรือว่ารอให้น้ำลดนะครับผม เนาะจัง หาไม้ไม้ใส่อ่ะมือนี้มาเบิ้งครับผมสรุปผลงานเขาซี่หลังครับผม หลังแรกเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ได้อยู่ครับนี่ เออ ตัว อ่ะ นี่ครับหลังที่เด็ดครับ บักใหญ่ ใหญ่ที่สุดแล้ว ออกไม่เบิ่งครับ อันใดรุ่นนี้นะสุหลังนะ <laughs> นี่ครับ ใหญ่อยู่ครับผม สองนิ้วแล้วครับผมนี่สองนิ้ว ใส่บัก สามขีดสี่ขีด เอา ใส่ถุงครับ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ นี่กับบ่ใหญ่ปานใดครับลองลงมา สะสมกันไป เอาไปตืมตัวอยู่บ้านครับ นี่ก็บ่ใหญ่ ร่อยครับผมสี่หลัง อ่ะ อ่ะ ไง ล้างน้ำกัน ตอนนี้ครับผลงานเฮา สี่โตครับ เกือบโลอยู่ ได้ตัวใหญ่มากครับ แต่บ่หอดดอกโล เดี๋ยวประมาณนี้ครับผมเก้าหลังสี่ตัว นะครับเหยื่อเขียด ก็ พอได้กินครับผม เนาะกันใส่ขายนี่น่าจะใส่หลายกว่านี้ครับแต่ว่าช่วงนี้ใส่ขายน่าจะ บ่ work ครับ <laughs> ปลาไหลมันกระจายเนาะ นี่ครับผม ก็ คลิปยาวแล้วครับผม ขอปิดคลิปนะครับผม การดักปลาไหลไว้เพียงเท่านี้ครับผม เหยื่อเขียดเด้อครับผมเด็ดเขื่อน นะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องครับผม เนาะ ซอยกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมครับผมช่องอินไซด์ไทบ้านครับผม ในการหาอยู่หากินนะครับพี่น้องทางไกลนะครับที่เบิ่งคลิปนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับอยากสิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผม เจอกัน คลิปหน้าครับผม ตอนนี้ก็วนเวียนหา ใส่ปลาไหลนี่แหละครับ เอา ขอตัวลาเพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ